สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World มาแล้วค่ะเพื่อนๆกับแอดเสียงจัดปันลันคนนี้เมื่อวันนี้เบมอนก็ได้ขึ้นแสดงที่ สเตจ อินกิกโยโปรโมท Forever ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวคำเดียวไม่พอค่ะเพราะน้องๆเบมอนกับเราเก่งกันมาก Perfect all Q ที่แท้ทรูร้องดีเต้นเก่งแรปโหดโชว์ห้องเป๊ะปังครบเวอร์วังมาก อายุน้อยร้อยความสามารถไม่เกินจริง ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะคะว่าเทปนี้น้องๆอัดรายการตั้งแต่ตีสองของวันอาทิตย์กันเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอด ยอมใจในความแข็งแรงของทั้งร่างกายและเส้นเสียงของเบมอนจริงๆ ดึกดื่นแค่ไหนก็ยังร้องสดได้เป๊ะเหมือนเดิมเลยค่ะ เก่งที่สุดเลย ซึ่งสำหรับแอดนั้น perform บน stage นี้ของน้องชิกิต้าก็คือที่สุดของที่สุดจริงๆ เด็ก สิบห้า แบบใดถึงได้มีความพร้อมครบทุกอย่างขนาดนี้ ชิกิใส่สุดใส่เต็ม ทั้งการเต้นการร้องการแสดงออกทางสีหน้า ทุกท่าทางที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหน ชิกิต้าก็ shine ออกมาได้เสมอ เปลี่ยนสีหน้าทุกเสี้ยววินาที แสดงโชว์ทุกอย่างได้ดีไม่มีที่ติเลย ไม่มีความมากเกินไปหรือน้อยเกินไป มันพอดีมากๆ สาแก่ใจฉันสุดๆ โดยเฉพาะ part dance break คนเดียวเดียวๆแบบไฟช็อต ชิกิก็ทำได้จึ้งมาก ทำได้แบบไม่มีความกังวลในสีหน้า ไม่มีความตื่นเต้นเลย เหมือนที่อย่างเคยบอกเลยครับเพื่อนๆว่าเด็กคนนี้ไม่มีความกลัวอะไรเลย แล้วตอนที่อย่างพูดตอนนั้นชิกิต้าอายุแค่สิบสามเอง นี่เรากำลังดูอะไรกันอยู่ ชิกิอายุสิบห้าแล้ว และเก่งขนาดนี้แล้ว ไม่อยากจะคิดเลยว่าในอนาคต ชิกิจะระดับโลกขนาดไหน แล้วไอการเต้นสับขายับ เหมือนกับเราสับหมูอ่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ รัวอะไรได้ขนาดนั้นไงงับได้ทุก beat ทุกจังหวะ โอ้ยเก่งมากเลยหนูลูก ชิกิต้าคือ real baby monster ของจริง อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดอวยแต่ชิกิต้า มันก็แล้วแต่คลิปไปนะคะเพื่อนๆ บางคลิปแอดก็อวยคนอื่นเยอะหน่อย เพราะในคลิปนั้นๆ น้องคนนั้นทำถึงจริงๆ แอดก็อดที่จะอวยไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าโชว์นี้คนอื่นจะทำไม่ดี เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเบมอนทุกคนแสดงโชว์โปรโมทนี้ออกมาได้ดีเหลือเกิน ASA ที่ตัวแม่องค์ลงประทับตั้งแต่เพลงเริ่ม inner ส่งเอาจริงสุด เก็บหมดทุกเม็ด แถมออร่า charisma บนเวทีก็มีอย่างเต็มเปี่ยม โดยเฉพาะ part ที่ ASA แรปไฟลุกกับชิกิต้าเต้นไฟช็อตนั้นทำเอาคนดูกรี๊ดดังสุดๆไปเลยค่ะ AHYEON ก็สุดจึ้งเพราะว่าทำถึงไปหมด ไม่ว่าจะร้องจะแรปจะ perform ตรงไหนก็ไปได้สุดทาง แถมยังสวยสว่างแซ่บเซ็กซี่มั่นใจ แล้วตอนทำ Fairy Ending ก็น่ารักมาก กล้าเล่นกับกล้องขึ้นมาก แต่ก็ไม่วายแอบเขินตัวเองนิดนึงด้วย โอ้โหเอ็นดูเจ้าฮอนนี่ รามี stage นี้สวยมาก ชุดจัดเต็มกว่าเขาเพื่อน ผมทองน้องฝรั่งน้อยของแม่ ประหนึ่งว่าหัวทองมาตั้งแต่เกิด ทองแบบตะโกน เด่นมาก นี่คือบาร์บี้ in real life ชัดๆ แถมลายเต้นของรามีก็ชัดมาก เต้นสวยเต้นเป๊ะ และพลังเสียงนั่นอีก ที่สุดยอดไม่มีทิฏฐิเลยค่ะ รามีเลิศ ส่วนน้อง RORA นางฟ้าแสงเหนือของแม่ คนอะไรสวยออโรราอีกแล้ว ซีนเด่นของ RORA ก็คือ ท่อน Bridge I can see the bright horizon เสียงหวานกระเซาฟังกี่ทีก็ตัวลอยเพราะกินใจเหลือเกิน แล้วตอน Fairy Ending ก็น่ารักมาก แอดพยายามอ่านปาก RORA แล้วนะ ว่าน้องพูดอะไร ที่แน่ๆคือ Forever แล้วแหละ แต่ยำมันยูมันยูอะไรก็ไม่รู้ว่า <laughs> น่ารักมาก เพื่อนๆคนไหนรู้ก็เม้นมาบอกแอดด้วยนะคะ ส่วนน้องภริตาคนสวยค่ะ ก็มารับช่วงต่อจากท่อนร้องของน้อง RORA โอ้โห เสียงใสละมุนหูเคลือบทองกันเลยทีเดียว ควรค่าแก่การได้ยินได้ฟังเป็นอย่างยิ่ง แล้วยิ่งความสวย glam ลูกคุณหนูลูกคุณใจ เจ้าหญิงดิสนีย์ที่จริงใจ คนอะไรทำไมสวยได้ขนาดนี้นะ ยิ่งเวลายิ้มก็คือมีเสน่ห์ที่สุด ฉันต้องหยุดคลิปดูตั้งหลายรอบ ใครทำเหมือนฉันบ้างสารภาพมาเอาดิเด และคนสุดท้ายพี่ RUKA ผู้เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ถึงชุดจะลูกคุณปานใด ถึงหน้าจะหวานบาดใจขนาดไหน แต่เรื่องแรปก็ยังเท่ยัง cool ยังดุได้เช่นเคย แรปแบบไม่เกรงใจชุด ไม่เกรงใจ makeup อมชมพูกับเปียค้ากันเลยทีเดียว แถมสร้างเรื่องด้วยการเต้นบนรองเท้าส้นสูง สิบแปด นิ้วได้อย่างสุดแรง รองเท้าส้นสูงก็ทำอะไรพี่ RUKA ไม่ได้จริงๆ ตัวแม่เวอร์ ก็ดูลายเต้นซิอย่างชัด Facial Express ซิอย่างเป๊ะ แล้วนี่ขนาดรองเท้าส้นสูงของชีน้องหลวมด้วยนะ แต่เต้นได้สุดมาก โดดบทไม่สนลูกใคร คนอะไรโคตรเท่ขัดกับหน้าตาจริงๆ I love energy ดีของพี่ RUKA มากค่ะ อ่ะกลับมาที่ชิกิต้าอีกครั้ง เพราะใน Twitter X Hashtag ชิกิต้าได้ขึ้นเทรนด์สูงสุดหลังรายการออกอากาศไปเลยค่ะ โดยชิกิต้าได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดใน Hashtag ของสมาชิกเบมอน แถมยังติดเทรนด์ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย โอ้โห ปังมาก นอกจากนี้ในคลิป fancam เดี่ยวของชิกิต้ายังเป็นวิดีโอ fancam ที่มียอดวิวสูงที่สุดของศิลปินที่ไปออกรายการเมื่อวันนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งน้องได้รับคำชมมากมายเหลือเกินสำหรับการแสดงที่ไม่น่าเชื่อนี้ของน้อง โดยมีแต่คนบอกว่ามองเห็นพี่ลิซ่าในตัวของชิกิต้าเยอะมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นชิกิต้าลูกคนเล็กเป็นคนที่น่ารักและเป็นเด็กมากตอนที่เธออยู่นอกเวที แต่เมื่อเธอเริ่มแสดงดวงตาของเธอก็เปลี่ยนไป เธอแสดงราวกับมืออาชีพทุกครั้งที่เห็นคนดู ฉันรู้สึกได้ถึงความเป็นลิซ่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นร่างกายแบบลิซ่านับตั้งแต่ลิซ่า และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นความเป็นแมวจากครอบครัวที่ร่ำรวยนับตั้งแต่เจนนี่ แต่เธออายุเพียง สิบห้า ปี และฉันก็ชื่นชมสายตาของหยางยอนซอกจริงๆ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างชิกิต้าและลิซ่ากับจุดแข็งของเจนนี่เล็กน้อย ใบหน้าของเธอก็น่ารักเหมือนไอดอล ดูเหมือนว่าในอนาคตเธอจะต้องเติบโตขึ้นมากแน่ๆ สิ่งที่เธอมีเหมือนกับลิซ่าก็คือความมั่นใจ การแสดงออกทางสีหน้าทำให้ผู้ชมรู้สึกมีส่วนร่วม เห็นได้ชัดว่าลิซ่าคนที่สองปรากฏตัวขึ้นแล้ว ไอดอลที่โดดเด่นและมีเสน่ห์ ฉันคิดว่าเธอจะประสบความสำเร็จอย่างมากอ๋อ มีคนเห็นด้วยเหมือนกันกับแอดเยอะมากเลยนะคะ อดภูมิใจในตัวชิกิน้องน้อยไม่ได้เลย แต่คอมเมนต์อันสุดท้ายที่บอกว่าชิกิเป็นลิซ่าสองนั้น แอดแอบขัดใจนิดหน่อย เพราะการที่บอกว่าชิกิต้าคือพี่ลิซ่าคนที่สอง มันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะ เพราะชิกิต้าก็คือชิกิต้าค่ะ และลิซ่าก็คือลิซ่าค่ะ จะไม่มีวันเหมือนกันเด็ดขาด ชิกิต้าเกิดมาก็มีพรสวรรค์ด้วยตัวเอง และมีพรแสวงที่อยากจะฝึกฝนจนเก่งขึ้นด้วยตัวเอง แต่มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจในการผลักดันตัวเองเท่านั้นเองค่ะ และก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ออกมาบอกว่าน้องไม่ใช่ลิซ่าคนที่สอง แต่เป็นชิกิต้าคนแรก และเธอจะกลายเป็นซุปตาระดับโลกในอีกไม่ช้า โอ้โหเลิศฉันชอบความที่บอกว่าเป็นชิกิต้าคนแรก มันเลิศมากพี่ มันใช่มากๆเลยค่ะเพราะชิกิต้าคือเด็กที่ตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจริงๆ ด้วยแรงกายแรงใจของตัวเอง และแน่นอนว่าความไม่ย่อท้อนี้ของชิกิต้าสักวัน พวกเราจะได้เห็นซุปตาระดับโลกในนามชิกิต้า sure พันล้านพันเปอร์แอด confirm แต่เหนือสิ่งอื่นใด พี่ลิซ่าคือไอดอลของชิกิต้ามาตลอดตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว แอดเชื่อว่าถ้าชิกิต้ารู้ว่ามีคนมองว่าน้องมีความสามารถและเก่งเหมือนพี่ลิซ่า ชิกิต้าต้องดีใจมากๆแน่ๆค่ะ ส่วนความเห็นที่มีให้กับ member คนอื่นๆนั้นก็มีดังนี้ รามีเต้นได้อย่างมีพลังและเก่ง การร้องการเต้นและการแสดงออกของเธอสมบูรณ์แบบมาก รามีสวยสูง ร้องเพลงไพเราะ เต้นเก่ง มีเสน่ห์บนเวที ใจดี จริงใจ เธอเก่งทุกอย่าง เธอเป็นเหมือนนักเรียนชั้นนำของโรงเรียน เธอเป็นคนที่มีบุคลิกเข้มแข็ง ภริตาพาร์ค No nothing can stop me now เป็นความสุขอันบริสุทธิ์ภริตามีเสียงสูงและไพเราะราวกับเจ้าหญิงผู้สง่างาม RORA ลีดาอินของเราสวยที่สุด เธอสืบเชื้อสายมาจาก YG อย่างดาร่า ทู เอน วัน จีซู Blackpink RORA คือคนต่อไปที่จะได้เห็นในละครในอนาคตอย่างแน่นอน ความจริงเสียงร้องของ RORA ไม่ใช่เรื่องตลกเลย เสียงของเธอนุ่มนวลเยียวยาและอยู่นอกโลก เอนามิ ASA มีความสามารถที่สุด ฉลาดที่สุด มีการแสดงสุดอลังการ ดังที่เจนนี่บอกว่าเธอมีเสน่ห์ที่สุด ASA เธอไม่เคยพลาดแม้แต่การเคลื่อนไหวเดียว เสียงร้องของเธอมั่นคงและไพเราะ การแรปของเธอเป็นเอกลักษณ์ และการเต้นก็ไม่ได้มาเล่นๆ การแสดงออกทางสีหน้า และการแสดงบนเวทีลุกเป็นไฟ เธอเปล่งประกาย ฉันรักเธอนะคาวาอิ RUKA เธอมีลายเต้นสวยมาก ตอนเธออยู่บนเวที มันบ้ามาก ฉันรักเธอจริงๆ RUKA แรปเปอร์หลักจะอ่อนโยน ไร้เดียงสา และน่ารักขนาดนี้ได้อย่างไร น่าทึ่งและน่าประหลาดใจนะ RUKA จัง AHYEON เธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามเกินจริง เธอมีความสามารถมากๆ ทั้งเสียงร้อง การแรป การเต้นทุกอย่างสุดยอดมาก และโน้ตเสียงสูงเหล่านั้น เธอทำมันได้อย่างมืออาชีพ ฉันชื่นชมเธอจริงๆ การแสดงออกของ AHYEON บนเวที เป็นอีกระดับหนึ่งของภาษากายในการเต้นของเธอที่น่าประหลาดใจ เธอแรปได้สามภาษา ว้าว ร้องได้เสียงสูง ท่าเต้นสุดยอดเร้าใจมาก แล้ววันนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมรอดูรายการ It's Live Stage Forever แบบ Live Band ทางช่อง YouTube It's Live ในเวลาบ่ายสามโมงตามเวลาของประเทศไทยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ คิดเห็นอย่างไรก็เมนกันมาได้เลย คลิปนี้แอดอาจจะพูดถึงชิกิเยอะหน่อย ก็มันอัดอั้นนิดนึงกันเนาะเรื่องว่าน้องเหมือนพี่ลิซ่าก๊อปพี่ลิซ่าบ้างไรเงี้ยแอดไม่ชอบเลย เพราะชิกิต้ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก และมีความตั้งใจแบบขั้นสุด ซึ่งภาพลักษณ์ภาพจำแบบนี้เราอาจจะเคยเห็นมาแล้วจากพี่ลิซ่า มันเลยทำให้สมองไปลิงก์กันหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วแอดฟันธงชิกิก็คือชิกิค่ะ และสุดท้ายแอดรักเบมอนทั้งเจ็ดคนของแอดเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนคลิปนี้ยาวเลย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้คนที่เพื่อนๆรักได้ฟังกันด้วยนะคะ มาเป็นด้อมเบมอนด้วยกันนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลย กด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพด้วย take care ใจกันด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.